แล้วก็ช่วยกันเผยแผ่เผยแผ่ ความรู้อันประเสริฐนี้ให้แก่เพื่อนมนุษย์ ให้ทั่วไปทั้งโลก อาตมาใช้ใช้คำว่าทั่วไปทั้งโลกนะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าทุกคนในโลก ทุกคนในโลกรู้ไม่ได้นะ แต่ว่าใครควรจะรู้ให้มันรู้ใครควรจะรู้ให้มันรู้ให้มันรู้ทั่วไปทั้งโลก แม้จะไม่ทุกคนแต่มันทุกคนที่มันควรจะรู้รู้ไปทั้งโลก มาช่วยกันเผยแผ่ธรรมะนี้ ให้มัน รู้กันทั้งโลก พูดอย่างที่เคยพูดมาแล้ว บางคนก็ได้ยินบางคนก็ไม่ได้ยินนะ พูดว่ามาเป็นพุทธทาสกันทุกคนเถิด ไอ้พวกที่สวดทำวัดเย็นทุกวันทุกวันนั่นขอให้เป็นความจริงขึ้นมาบ้างเถิด มันสวดพุทธัสสหังนิยาเทมิสรีรัญชีวิตันจีตัง อยู่ทุกเย็นทุกเย็นแต่มันพูดแต่ปาก มันไม่เป็นพุทธทาส เนี่ยขอให้เป็นพุทธทาสกันทุกคนทุกคนที่มันสวดทำวัดเย็นกันอยู่ทุกคน คือว่ารับใช้พระพุทธเจ้า เปิดเผยอบรมตัวตัวเองแล้วสั่งสอนให้คนทั้งหลายให้รู้อย่างเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านประสงค์ จะให้รู้ มาเป็นพุทธทาสกันทุกคนเถิดคนละไม้คนละมือแม้ว่าไม่เหมือนกันไม่อย่างเดียวกันแต่มันร่วมกันได้ ทำให้คนรู้ธรรมะไปทั่วโลก นี่คือความประสงค์ สืบเนื่อง หาต่อไปจากที่ รู้จักพระพุทธเจ้า ทุก ทุกคนทุกแห่ง แล้วก็มาช่วยกันชี้แจงให้เพื่อนมนุษย์ของเรา รู้จักพระพุทธเจ้าองค์นี้ ในระดับนี้ในลักษณะนี้ทั่วไปทั้งโลก ทั้งโลกจะดับทุกข์ได้ทั้งโลกจะดับทุกข์ได้ ทั้งโลกจะเลิกยึดถือว่าตัวตนจะได้เห็นแต่เป็นเพียงอาการของปฏิจจสมุปบาท เลิกตัวตนเสียได้มันก็ไม่เห็นแก่ตนไม่มันไม่เห็นแก่ตนไม่มีความเห็นแก่ตน ไม่มีความเห็นแก่ตนมันก็ไม่มีกิเลสใดๆไม่มีกิเลสใดๆไม่มีกิเลสใดๆมันก็ไม่เบียดเบียนตนเองด้วยมันไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย มันไม่เบียดเบียนทั้งตนเองมันไม่เบียดเบียนทั้งผู้อื่น โลกนี้ก็ถึงที่สุดประเสริฐที่สุดวิเศษที่สุดไม่มีความทุกข์เลย เป็นโลกของพระศรีอารยเมตไตรมีแต่ ความเยือกเย็นเป็นสุข ไม่มีคู่มึงกู ต่อสู้กัน มีแต่ทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ไม่มีนายทุนไม่มีชนกรรมาชีพ พูดอย่างนี้ก็จะพอแล้ว มีแต่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน อย่าอยู่อย่างมีมึงมีกูกันเลยแม้ในหมู่บ้านเล็กๆในครอบครัวนี่ก็อย่ามีมึงมีกู มีแต่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน โลกนี้ก็มีสันติภาพ ถึงที่สุดไม่มีอะไรนอกจากสันติภาพก็คือนิพพานนั่นแหละไม่มีกิเลสไม่มีความร้อนไม่มีความทุกข์ นั่นก็คือนิพพานนั่นแหละ ทำให้นิพพานเต็มไปทั่วทุกหัวระแหงทุกคนอยู่กับนิพพาน รู้ความจริงถึงที่สุดควบคุมความทุกข์ ได้ควบคุมให้เกิดความทุกข์ได้ ไม่เกิดความทุกข์มันก็มีแต่นิพพาน ช่วยกันสร้างให้โลกนี้เต็มไปด้วยความสงบสุขหรือนิพพาน นี่คือความปรารถนาความหวัง ขอร้องท่านทั้งหลายชักชวนท่านทั้งหลายให้พินิจพิจารณา ให้แก้ปัญหาของตนให้หมด ไม่มีความทุกข์แล้วก็ช่วยแก้ช่วยเหลือผู้อื่นให้ผู้อื่นได้อย่าง รับอย่างเดียวกัน เราดับทุกข์ได้เท่าไรก็สั่งสอน ช่วยเหลือผู้อื่นให้ดับทุกข์ได้เท่านั้น สอนมากกว่านั้นมันสอนไม่ได้ แต่มันสอนได้เท่าที่เราดับทุกข์ได้แล้วเท่าไร นี่คือความปรารถนา ปีนี้พบกันในโอกาสเท่านี้พูดกันได้เพียงเท่านี้แต่ก็เยอะแยะก็ถมเทไปพูดกันได้เพียงเท่านี้ ก็มากมายอยู่ ขอให้เอาไปปฏิบัติให้ได้ปฏิบัติให้ได้ ร่วมมือกันช่วยเหลือกันปฏิบัติให้ได้ และอย่าลืมว่าช่วยเผยแผ่ธรรมะ เผยแผ่พุทธศาสนา ไม่ต้องรอว่าเป็นอรหันต์เสียก่อนจึงค่อยสอนไม่ไม่จำเป็น ตัวเองทำได้เท่าไรก็สอนผู้อื่นได้เท่านั้น พระพุทธเจ้าโปรดสาวกจำนวนหนึ่งหลายสิบคนเรียกว่าภัททวัคคีไม่ทันเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ส่งออกไปเผยแผ่พุทธศาสนาแล้ว นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่ต้องรอเป็นพระอรหันต์จึงค่อยสอน ดับทุกข์ได้เท่าไรก็สอนได้เท่านั้นนะดับทุกข์ได้ นิดหนึ่งก็สอนได้นิดหนึ่ง ขอให้มีแก่ใจ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เมตตากรุณาที่แท้จริง มันอยู่ที่ตรงนี้ คือช่วยเขาดับทุกข์นะเมตตากรุณาที่แท้จริง นอกจากนั้นมันมีเมตตาเอาหน้าเมตตาเล่นละครเมตตาบ้าเขาก็ไม่รู้ป่วยข้า เมตตาจริงช่วยเพื่อนให้ดับทุกข์ได้เท่าที่เราดับทุกข์ได้แล้วนี่คือเมตตาจริง แล้วเรื่องที่จะพูดก็มีเท่านี้วันนี้ตอนนี้มีเท่านี้ ขอให้รู้จักพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในทุกหนทุกแห่ง คืออาการแห่งปฏิจจสมุปบาทเห็นแล้วดับทุกข์ได้ แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายให้เห็นด้วย แล้วก็ดับทุกข์ได้ ก็เป็นสาวก ที่ซื่อสัตย์ต่อพระพุทธเจ้า เป็นพุทธทาสได้ด้วยกันทุกคนทุกคนทุกคนถ้าว่าตั้งใจ ทำจริง ถ้ามันเสียสละจริงเอาจริง นี่คือเรื่องที่ เห็นว่ามีประโยชน์ที่สุดมีค่าที่สุดดีที่สุด ถ้าท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจได้รับเอาไปก็เรียกว่าได้รับสิ่งที่มีค่า ที่สุดหรือคุ้มค่าเกินค่าในการที่มา ทำ อาสาฬหบูชาจากที่ไกลอดหลบอดอดนอนลำบาก เปลืองเงินเปลืองเวลาเปลืองเรื่องเปลืองแรงเปลืองแรงหลายหลายอย่าง แต่ได้ผลเกินค่า ให้ขอให้สนใจ อาตมาก็ขอยุติการบรรยาย ธรรมเทศนาตอนแรกนี้ ไว้เพียงเท่านี้ ขอให้คิดให้นึกให้เอามา วิพากษ์วิจารณ์มาอภิปรายกันจะแย้งก็ได้จะไม่เชื่อก็ได้จะแย้งก็ได้ เอามาพูดจากัน แม้แม้แต่จะเชื่อก็ต้องเอาไปคิดไปนึกไม่เลยไม่ใช่ว่าเชื่อแล้วมันจะมีประโยชน์ ต้องไปคิดนึกให้แจ่มแจ้งแล้วก็ปฏิบัติปฏิบัตินั่นได้ผลของการปฏิบัตินั่น ขอให้เป็นอย่างนี้ และให้มีมากมากยิ่งขึ้นทุกปีมากยิ่งขึ้นทุกปี ขอให้ได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระองค์จริงยิ่งยิ่งขึ้นไป จากพระพุทธเจ้าอย่างบุคคลมาถึงพระพุทธเจ้าอย่างธรรมะทั่วๆไป จากพระพุทธเจ้าอย่างธรรมะทั่วๆไปแล้วก็มาถึงพระพุทธเจ้า อย่างที่เรียกว่าอาการ ของปฏิจจสมุปบาท ที่แสดงอยู่ทั่วทุกหัวระแหง ให้เราได้อยู่ในท่ามกลางพระพุทธเจ้า ทุกคุ้มขนตัวเราทุกคุ้มขนมีพระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่ นั่นแหละขอยุติการบรรยายตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ได้อภิปราย ทำความเข้าใจกันต่อไปเหมือนที่เคยทำมาแต่ก่อนก่อนโน้นวันคืนนี้ขออุทิศ ศึกษาธรรมะกันให้มากที่สุด